ช่อง Ender Studio นะคะเมกาวีฟิล์มนะคะ
ครับผมนะครับสวัสดีครับย่าอาชีครับวันนี้ก็นะครับเป็นประเด็นร้อนแรงนะครับที่
จ้า
หลายช่องนะครับก็ได้นำมาพูดกันเนาะนะครับประเด็นที่ว่าชาวบ้านกกอกนะครับจะขับไล่ยูทูบเบอร์นะครับ ย่าอาชีมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็ย่าก็ความคิดเห็นของย่านะคะ ก็ จะไปไล่เขาเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรเขาก็ย่าก็ชาวบ้านกกอกย่าไม่ได้คิดว่าจะไล่นะคะ ก็ถามพวกยายๆนะคะเขาก็ไม่ได้คิดนะคะไม่ได้คิด คงจะเป็นพวกส่วนน้อย แหละที่จะว่าไล่ยูทูบเบอร์ เราไม่สิทธิ์อะไรคะจะไล่เขาไปทำไมเขาไม่ได้อยู่ที่ดินเฮาเนาะ เขาก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนนะเขาก็อยู่เมาะๆแม่ๆเขาอยู่ในสวนยางเขาก็อยู่ที่เขาเช่านะ ก็ไม่ยากก็ไม่เห็นว่าเขามาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเรื่องอะไรเลยนะคะไม่มี ก็ไม่มีอะไรนะไปไล่เขาทำไม ด้วยอะไร
ครับก็คือรอบแรกเนี่ยนะครับมันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะครับที่ว่าประชุมกันแล้วนะครับ คือคราวเนี้ยมารอบที่สองเนี่ยครับ ก็คือแล้ว คนที่บอกว่าจะไล่เราเนี่ยเขาก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ
ใช่ แล้ว ตัวเองนะเป็นยูทูบเบอร์นะคะเป็นยูทูบเบอร์แล้วจะไล่ยูทูบเบอร์ แล้วไล่ตัวเองด้วยบอก ไล่จะเอาตัวเองก็ออกไปบอกหรือยังไง นะคะเพราะว่าเราก็เป็นยูทูบเบอร์อาชีพเดียวกัน นะคะจะไล่ยังไงอะไรยังไงเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่บ้าน คุณนะเขาอยู่ที่เขาอยู่นะเขา มาเช่ามาที่เขาอยู่เขาเต็มใจให้อยู่นะคนที่อยู่นะ เขาเต็มใจให้อยู่อย่างย่านี่ก็เหมือนกัน ย่าก็เต็มใจให้อยู่นะคะจะมาไล่ยังไง ก็ไม่เข้าใจนะคะเป็น อิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้นะคะตอนนี้นะคะ
ครับย่าชีครับใช่เหตุผลเพราะว่า ทีมงานด้านฝั่งหมอเนี่ยนะครับมาถ่ายคลิปตรงปู่ปาริจิตวันนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมครับ
นั่นสิก็ มันเรื่องเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะทำไมมีเอาคนนอกมาเป็นกระแสปั่นจังเลย แล้วเขาทำอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรนะ YouTube เราก็ เขาก็อยู่เมาะๆแมะๆเนาะก็ถ่ายเขาก็ถ่ายไปเขาไม่ให้ถ่ายเขาก็ไม่ถ่ายนะ ก็เขาไม่ถ่ายอยู่แล้วเขาไม่ถ่ายชาวบ้านอยู่แล้ว ขนาดย่าก็ยังไม่ถ่ายเลยถ้าไม่ให้อนุญาตย่าขออนุญาตเขาย่าก็ค่อยถ่าย ถ้าไม่ขออนุญาตย่าก็ไม่ถ่ายนะคะเพราะย่าก็ทำแบบ ทีมต้นจำปาเราเนี่ยย่าก็ถ่ายอยู่ถ่ายเด็กรำอะไรเขาก็เต็มใจให้ถ่ายนะเด็ก แต่แบบพ่อแม่เขาก็ย่าไม่ได้ไปถ่าย คนที่ให้ถ่ายย่าถึงถ่ายถ้าคนไม่ให้ถ่ายย่าก็ไม่ถ่ายนะคะจะ ลง YouTube ช่องย่านะดูได้เลยนะคะ
ครับแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับ คือรอบที่แล้วนะครับ ก็คือคู่กรณีของเราเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มาเผชิญหน้ากับยูทูบเบอร์นะครับไม่ได้มาพูดคุยกันนะครับ
ใช่
ถ้ารอบนี้นะครับเป็นไปได้ไหมที่ว่าจะเชิญนะครับคนที่ ว่าจะขับไล่ยูทูบเบอร์เนี่ย มาพูดคุยกันนะครับ
ก็ดีค่ะอยากให้มาคุย แล้วก็ให้แบบ เขาไปขับไล่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ อยากให้เจ้าหน้าที่นะมาลงที่ตรงกลางแล้วก็สองฝั่งยูทูบเบอร์ เราแล้วก็ฝั่งที่จะไล่ยูทูบเบอร์นะเอามาพูดว่า ไล่ยูทูบเบอร์ทำไมสาเหตุอะไรถึงยังไง ยูทูบเบอร์ทำอะไรถึงจะไล่นะคะเพราะว่ายูทูบเบอร์เราไม่ได้ทำอะไร นะคะก็ ด้วยเหตุด้วยผลอะไรนะคะ ด้วยเหตุด้วยผลอะไร ก็ทำไมถึงจะไล่เขานะคะก็ อยากให้สองฝากฝั่งเนี่ยมาคุยกัน จะได้หาทางออกร่วมกันนะคะเพื่อจะได้เข้าใจกัน แล้วก็จะ รู้ว่าสาเหตุมันอย่างนี้อย่างนี้ก็ยูทูบเบอร์เราไม่ได้ทำอะไร นะคะก็ ด้วยเหตุด้วยผลอะไรนะคะ ด้วยเหตุด้วยผลอะไร ก็ทำไมถึงจะไล่เขานะคะก็ อยากให้สองฝากฝั่งนี้มาคุยกัน จะได้หาทางออกร่วมกันนะคะเพื่อจะได้เข้าใจกัน แล้วก็จะ รู้ว่าสาเหตุมันอย่างนี้อย่างนี้นะคะก็จะได้รู้เลยนะคะว่าเราก็ ต้องจับเข่าคุยกันนะคะคนไทยเหมือนกันเนาะเราก็คนไทยเหมือนกัน ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะ ยูทูบเบอร์เขาก็อาชีพเขาเขาก็มา อยู่เขาก็มาเช่าที่มาอะไรอยู่ แต่ย่าว่ามันเกินไปนะเป็นไล่ยังไงเขา คนที่ให้อยู่น่ะที่เขาน่ะเขาเต็มใจให้อยู่
ถ้าเกิดว่าชนวนปัญหามันเกิดที่ว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าไปถ่ายติดเขาหรือไปถ่ายเขาทำอะไรอยู่เนี่ยช่วยบอกได้ไหมว่า เป็นช่องไหนอะไรประมาณนี้ครับดีไหมฮะ
อ้าว ก็มีช่องไปถ่ายเขาหรือว่ายังไงอะไรยังไงก็ไปบอก ย่าก็ไม่เข้าใจค่ะอย่างย่านี่ไม่เคยโกรธใคร เขาถ่ายก็ดีนะเราเป็นยูทูบเบอร์เราก็ได้เป็นกับเขาถ้าเราไม่รู้อะไรเขาก็สอนเรา เวลาเราไม่เป็นอะไรยังไงเขาก็สอน เราก็มีอาชีพนะคะมีอาชีพเลี้ยงตัวเองแล้วก็มีรายได้นะคะอย่างย่าไม่เป็นหนังสือ ยูทูบเบอร์ที่เข้ามานะเขาก็มาสอนมาอะไรให้นะคะ ย่าก็ยังขอบคุณเลยขอบคุณยูทูบเบอร์เราขอบคุณยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตน แต่คนดีนะ ถ้าคนไม่ดีนี่ย่าไม่เอานะคนที่มาด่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 าได้ยอดวิวยอดไลค์แล้วด่าแล้ว ออกจากว่ากกอกเนี่ยย่าไม่เอานะคะคนที่อยู่ กกอกแล้วก็ช่วยทำนู่นทำนี่เนี่ยย่าก็ ขอบคุณยูทูบเบอร์นะคะที่ สอนย่านะคะให้ลงคลิปแล้วก็ให้ ลง ถ่ายคลิปพูดถ่ายแบบนั้นแบบนี้เขาจะสอนทุกอย่างเลยนะคะตอนที่แรกย่าไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อิโสอิเสียอย่าง ถ่ายรูปแบบนู้นแบบนี้ย่าไม่ได้ทำเลยแต่ก็ยูทูบเบอร์ ที่มาอยู่บ้านลุงพลป้าแตนนี่แหละสอนย่าแบบเทคนิคถ่ายอย่างนี้ย่าอย่างนี้แบบนี้นะคะ
ครับย่าชีครับแล้วอย่างนี้เนี่ยนะครับ คือทางฝั่งคนที่จะฟ้องเราเนี่ยเขาเป็นยูทูบเบอร์ก็จริงแต่เขาเป็นยูทูบเบอร์จากใครสอนครับ
เออ ก็ไม่ใช่ทางนี้สอนบอทีแรกเนาะ
ไม่
ใช่ทางนี้สอนนะทีแรกก็ใครไม่เป็นสักคนหรอกเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยไม่รู้เขาไม่ได้มีความรู้หรอก ก็นี่แหละ ยูทูบเบอร์ที่สายลุงพลป้าแตนนี่แหละที่สอนเขา ที่ ให้เขารู้ว่าถ่ายแบบนั้นแบบนี้ลงอย่างงู้นอย่างนี้นะเขานั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะคะตอนนี้นะคะย่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อย่าง เรื่องที่มันแล้วแล้วมาเนาะกับตัวย่าเนาะ ก็ให้มันผ่านไปแต่ว่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนี้มันสร้างมาเรื่อยๆนะมันก็อิจฉานะมันเหมือนคนอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ